หลายท่านเลยนะคะคุณบอลเชิญยิ้มนครชวนชื่นภรรยาและลูกสาวของโรเบิร์ตสายควันเนี่ยนะคะก็นำร่างโรเบิร์ตจากโรงพยาบาลเสรีรักษ์ย่านมีนบุรีเคลื่อนมาไว้ที่วัดสุทธิสะอาดย่านนิมิตรใหม่นะคะเพื่อนพี่น้องนักแสดงก็มาดูแลเรื่องของสถานที่รดน้ำศพช่วงสี่โมงเย็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการตลกค่ะศิลปินดารามาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากนะคะคุณเป็ดเชิญยิ้มคุณหม่ำจกมกคุณถั่วแระเชิญยิ้มคุณฝนธนสุนทรคุณจ๊ะอาสยามบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะภรรยาร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็เป็นลมไปหลายรอบเลยนะคะระหว่างรอย้ายศพไปที่ศาลาใหญ่คุณบอลเชิญยิ้มและทีมดาราหาไม่จำกัดพร้อมด้วยคุณแจ๋วภรรยาก็ให้สัมภาษณ์ค่ะคุณแจ๋วบอกว่าไม่คิดมาก่อนว่าสามีจะเสียชีวิตเร็วขนาดนี้เพราะก่อนหน้านี้หมอบอกว่ามะเร็งหายนะคะแต่เจอวัณโรคปอดแต่รักษาได้แต่ช่วงเช้าเมื่อวานหมอโทรมาบอกว่าโรเบิร์ตอาการหนักมีภาวะน้ำท่วมปอดพอทุ่มกว่าหมอตามกลับไปโรงพยาบาลบอกว่าอาการแย่ลงพอไปถึงหน้าห้องฉุกเฉินคุณหมอบอกเลยว่าให้ทำใจเพราะหัวใจโรเบิร์ตหยุดเต้นปั๊มหัวใจอยู่สี่สิบนาทีก็เลยตัดสินใจรีบโทรตามบอลเชิญยิ้มให้รีบตามมาที่โรงพยาบาลค่ะ
ครับ
ไหนอ่ะ อิมสิงหาเหรอ
หัวใจเขาหยุดเต้นกระทันหันอ่าเราปั๊มอยู่ประมาณสี่สิบนาทีแล้ว พี่ก็ช็อกเลยตอนนั้นไม่เราไม่คิดว่าเขาจะเร็วขนาดนี้ค่ะ
คุณบอลเชิญยิ้มเป็นเพื่อนสนิทนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าเมื่อแปดกันยายนที่ผ่านมาดาราสาวอิมอิมเฟี้ยวฟ้าวอะค่ะโทรไปหาพี่บอลบอกว่าพี่เบิร์ดมาหาอยากให้พี่บอลทำบุญให้นี่นะคะพี่บอลก็บอกว่าคืออิมเนี่ยเซนส์แรงเหมือนกับเป็นลางบอกอะไรหรือเปล่า
อืม
แต่ไม่คิดว่าโรเบิร์ตจะจากไปเร็วแบบนี้
ผมใจไม่ดีตั้งแต่วันที่อิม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 โทรมาหาผม พี่พี่เบิร์ดอายุวันเดือนปีเท่าไหร่พี่ถามว่าอิมมีอะไร เมื่อวันที่แปดพี่เบิร์ดมาหาหนู พี่เบิร์ดมาหาหนูหนูบอกพี่มาหาหนูทำไม พี่กลับไปนะหนูยังโกรธพี่อยู่เลย พี่ไม่มาถ่าย เอ็ม วี ให้หนูที่พี่ไปไหนไม่ได้ยังบอกพี่ได้ไงพี่ก็ทำบุญให้เขาด้วยเนอะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูเคยพูดกับเรื่องพี่โอแบบนี้ทีแล้วไอ้แจงบอกว่าแจงบอกพี่อิมเซนส์มันแรงนะพี่
มีอีกเรื่องนะคะที่เพื่อนๆเป็นห่วงนั่นก็คือสิ่งที่โรเบิร์ตสายควันได้สั่งเสียเอาไว้กับคุณบอลเชิญยิ้มก่อนเสียชีวิตคือพูดไว้คำเดียวเลยว่าบอลดูแลแจ๋วด้วยแจ๋วก็คือภรรยานะคะซึ่งคุณบอลก็รับปากว่าจะดูแลให้ดีที่สุดเงินค่ารักษาอาการป่วยทั้งหมดก็คือ
ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทคุณบอลเชิญยิ้มคุณตั๊กบริบูรณ์บอกว่าก็จัดการให้ทั้งหมด ก็มันมีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นด้วยอะค่ะตอนที่สัปเหร่อกำลังบรรจุร่างของโรเบิร์ตสายควันใส่ที่โลงศพนะคะแขน กลับแข็งเกร็งไม่ยอมประกบกันเพื่อให้สัปเหร่อต้องมัดตราสังอะค่ะแต่แขนไม่ประกบกัน
ครับ
ญาติกับเพื่อนๆต้องมาบอกกล่าว จนสุดท้ายก็ดัดมือให้ประกบกันได้นะคะคุณนุ้ยเชิญยิ้มก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้หลังโรเบิร์ตสิ้นใจ ตายังเบิกโพลงไม่ยอมปิดเหมือนกับกังวลอะไรบางอย่างอยู่ค่ะ
คือเขาพูดผมว่าที่ผมบอกว่าเขาห่วงพี่แจ๋ว เขาพูดผมว่าฝากพี่แจ๋วด้วยนะถามพี่นุ้ยถามพี่รอดถามพ่อ ถามนุ้ยได้เลยเขาตาเขาเป็นยังไงพี่
ตาค้าง
ตาค้างจริงไหมพี่
ปิดก็ไม่ลง มันมีห่วง
เขามีห่วง คือเขาพูดผมว่า
สิ่งที่เพื่อนๆของโรเบิร์ตสายควันเล่ามาเนี่ยน่าจะเป็นความกังวลใจที่เพื่อนๆบอกนะฮะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของ มรดก ต่างๆนานาเกี่ยวกับญาติๆที่เคยมาทวงมาถามมาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่เป็นช่วงที่มัตราสั่งฮะ ที่ต้องใช้เวลาในการพูดในการบอกกันอยู่พอสมควร
ค่ะ
ตามความเชื่อนะฮะเพราะว่าแขนสองข้างไม่สามารถที่จะดึงขึ้นมาประกบกันได้
อืม
ช่วงทำพิธีนะครับ โรเบิร์ตสายควันนะครับชื่อจริงคือไพฑูรย์พุ่มรัตน์ชื่อเล่นหมั่งนะฮะ อายุก็ห้าสิบห้าปีนะครับที่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนหน้านี้เขาก็เติบโตมาในพื้นที่ คลองเตยนะฮะ รุ่นเดียวกับหนูคลองเตยฮะ แล้วก็ไปเล่นตลก กับดีดอกมาดันก่อนมีชื่อเสียงแล้วก็ไป หันเหไปเรื่องของพลิกผันเกี่ยวกับติดยาเสพติดอะไรพวกนี้นะฮะต้องโทษจำคุกออกมาก็มาเล่นตลกอีก